ตอนนี้ก็ต้มน้ำนะครับ ได้อึ่งมาเมื่อคืนนี่กำลังสิลวกอึ่งนะครับ มีแต่อึ่งแม่ไข่นะครับ สังเกตดูนี่ไข่เต็มท้องอึ่งเผานะครับ โอ้ทีนี้ นี่ น้ำเดือดเดือดสิ น้ำเดือดแล้วก็สิเอาอึ่งลงล้วนลวกครับ ก็สิได้ลวกมัน ลอกกันเมือกขาวมันออกมันจังสิได้ต้ม น้ำเดือดแล้วก็เอาอึ่งลงครับทีนี้ ล้วนจักหน่อย ล้วนประมาณจักคราว สามนาทีที่เพิ่นว่า เมือกขาวเราได้ลอกเมือกขาว น้ำเดือดแล้วก็เอาใบมะกรูด ใบมะกรูดข่า ตะไคร้พริกนะครับลงไป พอเราใส่เครื่องต้มยำลงไปแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดอึ่งที่เราลอกขาวออกเตรียมไว้เอาลงไป ต้มจนกว่าอึ่งสิเปื่อยบัดทีนี้ อึ่งเปื่อยเราจั่งปรุง เอาครับนี่อึ่งก็ได้เปื่อยแล้ว ใส่ผักใส่อะไรครบแล้วปรุงครบพร้อมกิน อืมดูดิ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยมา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 บัดนี้บ่หลายยายห้าง ชิมมึงดูแซ่บบ่ โอ้ สดเท่านั้น นัว เอามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมึงดูดิ ต้มอึ่ง โอ้ โอ้ แซ่บๆอึ่งแม่ไข่ เขียงเขียง เดี๋ยวก่อน เนาะ ลูก อ่ะ อ่านมันถึงไง เขาที่ไหนเขา มาบัดนี้ครับ มาพี่น้องมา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  ใส่ยายข้างแล้วไปหิวข้าวแล้วสามโมงแล้ว ต้มอึ่ง ครับผม เกี่ยวกับน้ำ อืม ร้อนร้อน ร้อนพี่น้อง ตัวไข่ ไข่ไข่ไข่หยิบบ่ได้ฮ้อน อืม อืม โอ้ย อืมตรงนี้ มันไปไต่ คน คนไหลเลย คนไหล อืมเอาน้ำ กินเป็นตัวไว้เที่ยมันร้อน อืม เต็มเครื่อง แต่เหยียบมุมหมดแล้ว อืม นี่เลย สุดยอด มัน ก็สนุกได้ดีเลยว่ะ อืม ครับ ตัวไหนเนี่ยหลุดกัน หน่อยเนียนๆนี่กูละ ไปเต็มท้องเลยครับ อืม เอาละ มามา เป็นงอนด้วยทั้งผมตำบลไหน ทุกคืนฝนตกแห้งครับ นำเลย อยากอยู่กินอะไรอยู่ ถ้าฝันที่แล้ว จะ ธรรมดาดินี่ กูด่า เนียนไหนเนียนไหน เว้นเนี่ย น้อยอยู่ อืม สะใจอยู่เลย อืมอืม เออเยอะ สะใจจอด เขาก็ติดมือ ไปย้อนกินแนวมันซะ มันเลยติดมือ อืม อืม เสือ สุดยอด โอ้แซ่บ โอ้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกด subscribe อย่าลืม ช่องใจคนพาแซ่บนะครับ มีก็ไปทำนี่ละอิ่ม ครับ